มีอะไรเล่นแล้ว Forsaken แล้วกันมา สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ทุกคนครับ สวัสดีครับ น้ำ Channel เองนะครับ ก็มาลงคลิปแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ลงมานานเลยนะ แบบเป็นเดือน เป็น โอ้โห เป็นปีอะ แบบตั้งแต่คลิปแบบ แบบ โอ้โห คุณไม่ได้ยินเสียงผมหรอกเนี่ย อะไรวะ มันตั้งแต่คลิปอันนั้นแล้วเว้ย คลิปอะไรนะ คลิปไอเล่นกับไอ้นายอะ สวัสดีปีใหม่อะ แล้วก็แบบหายไปเลย แล้วก็ลงว่าอันนี้ตอนอะไรอะ อะไร มาลงไอ้ Backroom ช่วงท้ายปี Backroom ก็ยังทำไม่เสร็จนะ คนแม่งก็มีปัญหาเยอะอยู่ เราต้องใช้กล้องอะเนาะ ตอนนี้ก็แบบผมก็ยังอยู่นะ เอาตรงๆ ก็แบบวางแผนอยู่เรื่อยๆนะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำแบบอันนี้สักที ก็ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนเหมือนกัน แต่ก็จะเดี๋ยวลงคลิปให้เล่นให้เรื่อย เอ้ย เพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เฮ้ย ใครชนะเอ่ย โอ้ Killer ชนะ ก็มาเล่นกับ Forsaken นะ อันนี้ก็เกมนี้ไม่ได้เล่นบ่อยหรอกฮะ ไม่มีฝีมือเยอะขนาดนั้นนะ ก็ถ้าเล่นโง่ก็อย่า <laughs> ถ้าเล่นโง่ก็อย่าด่ากันแล้วกันนะ จ้า ก็มา Forsaken let's go อันนี้เล่นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ กูเล่นเชนอยู่ อาจจะเล่นโง่ๆนิดหนึ่งนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่น Forsaken บ่อยนะ เพื่อนผมชอบเล่น ไม่ใช่เลยหรอก ที่ผมมาเล่นเกมนี้เพราะเพื่อนชอบเล่นเนี่ย ในช่วงนี้เพื่อนผมก็ไม่ได้คุยกันละ <laughs> แต่เพื่อนเขาก็ลงคลิปตลอดนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ลงเลยอะ โอ้โห เราไม่ขยันนะ เพื่อนเป็นแบบอย่าง โอ้ย โอ้ย มีคนมาช่วยด้วย ก็จะมาพูดคุยเนี่ยแหละว่าเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำคลิปเรื่อยๆแล้วนะ ก็รอดูได้เลยครับ จะเป็นคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเกมอะไรอะ ไม่ลืมสุ่มเลือด โอ้ my god ส่วนใครมีทริคดีๆในการเล่นเกมนี้ก็บอกกันด้วยนะ ฆาตกรเป็นตัวอะไรนะ ผมลืมดู หรือว่าผมไม่ได้เปิดอันนี้ ไม่ได้เปิด cutscene โอเค แต่เห็นแล้ว จอห์นดูฮะ <coughs> <coughs> ทำไมดวงเกลือจัง โอ้ 113 เฮ้ย ก็ไม่แย่นะ ว้าว เล่นแล้วแบบ ผมก็เล่นกับ โอ้ย เชี่ย พิซซ่าตายหนึ่งตัว ก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นนะ ก็พอรู้บ้างแหละว่าแบบต้องเล่นยังไงอะ เกมเป็นแนวไหน <laughs> แต่ว่าเล่นไม่เก่งอะเนี่ย <laughs> คาดหวังมาก มีทริคดีๆก็สอนเลยเนี่ยนะ ไอ้ช่องจัง เอาเกตวะดิ โอ้ย มีใครมีทริคดีๆนะครับ เล่นเกมก็บอกมาด้วยนะ ตัวละครอะไรเงี้ย บอกได้เลย มีเก็บตังค์ไว้อยู่ 1,400 แล้วเนี่ย ซื้อได้ทุกตัวในเกมแล้วเนี่ย จะซื้อมาเล่นอีกสักตัวนึง ตอนนี้เรามีเชน มีทูไทม์ มีนูบ นูบแม่งแจกฟรีนี่หว่า แล้วก็มี เดี๋ยวผมใส่เพลงเอฟเฟกต์ให้แล้วกันนะ อุ้ย ใครอะ เจสันนะ เอ้า ยังเป็นเชนอยู่ โอ้ ลืมเลย โอ้ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนตัว แต่ไม่เป็นไร ตาหน้าเราก็เปลี่ยนละ ผมซื้อจอห์นดูมาเล่นอะ เพื่อนผมแนะนำ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเจสันแล้วกัน จอห์นดูผมไม่ค่อยถนัดอะ ถนัดแค่แบบ แต่ไม่ถนัดวิ่งตีอะ เดี๋ยวเล่นเจสันแล้วกันนะ ถามมาเล่นเลยนะ Q&A ไปในตัว ไม่ค่อยได้ทำคลิป กูกลัวแม่งเดินมาตีชิบหาย เจสันมันเร็วอะเพื่อน เอ้ย เจสันมันเร็วอะใช่ไหมทุกคน เพื่อนผมก็บอก แถมฮิตบ็อก เพื่อนผมก็บอกว่าเจสันเนี่ยฮิตบ็อกเหี้ย ไม่รู้จริงมั้ยนะ โอ้ย จะโดน โอ้ my god เหลือสามคน ว้า ผมว่าผมเป็นโดนรายต่อไปแน่เลย แม่งจะเก็บคนสุดท้าย อันนี้ลืมไปปิดเสียงอยู่นี่หว่า เลือดอีกสามคนก็ยังเต็มนะ เฮ้ย หรือมันเดินมาเอาเราหรือเปล่า ต้องอ้อมอีก โอเค โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง เวลาก็จะลดเร็วขึ้นนะ เท่าที่เพื่อนผมบอก เฮ้ย ทำไมมันเงียบแปลกๆอะ ดูกี <coughs> โอ้ย ตายหมดแล้ว ตัวฮิวก็ตายแล้ว เหลือเชนกับเกต เอาเกตโดน เอาเกตตาย ผมว่าชิบหายแล้วตานี้ เฮ้อ โอ้ย
คุณมาอยู่ผิดซอยแล้ว
เล่นเก่งๆก็สอนกันเลยนะ ว้าย มาจากไหนเนี่ย โอ้ย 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 ไม่โดน เฮ้ย เดี๋ยว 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 เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ติด ติด โน โน โอเค <laughs> โอ้ เขาเก็บเราไว้คนสุดท้ายเหรอ ไป
โจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้
ยิงมึงแน่ ว้าว นั่นไง กินก่อน กินอยู่ไหนอะ โอ้ ฆ่าใครไม่ได้เลย โอ้ย เราไปกดหนูทำ นี่ ลองดูตัวใหม่ อันนี้ทำอะไรได้ โอ้ย เออ มันมีซื้อ skin เออ ผมอยากรู้ว่าซื้อ skin มันช่วยอะไรวะ นอกจากแบบทำให้เราดูดีขึ้นอะ ดูทำหาอะไรได้วะเนี่ย โอ้ เรียนรู้
โด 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 โด
เขาจะ เห็นหน้านี่ไหม มันจะเป็นหน้าผมในชีวิตจริงถ้าหากผมแพ้ในตานี้ เขาไม่เล็งเราใช่ไหม เหมือนตัวเนี้ยเพื่อนผมบอกมาว่ามันจะมีอันนี้เว้ย มันจะสามารถโคลนร่างตัวเอง เดี๋ยวเราลองหลอกดู
Cá mập giác ngộ.
โอ้ย มันมาตั้งแต่ตอนไหน อย่ารังแกกันได้ไหมล่ะ เพิ่งซื้อมาเล่นไม่ถึง 10 วินาที มึงจะเอากู ว้าว ทำไมชื่อไก่วะ เอามาล้อเลียนเรา กด skill มั่วๆ อันนี้ teleport ปะ รู้สึก เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ฮะ กับดักเหรอ ฮะ เฮ้ย โน โน มาตั้งแต่เมื่อไหร่ โน อุ้ย ระเบิด อันนั้นคืออะไรวะ งั้นเราเดินไป อุ้ย ลีลีลีลาลีลา ว้า ว้า มากันทำอะไร เชี่ย มันจะมาไล่กูแทนไหมเนี่ย มันเล็งคนเดียวอะ โอ้โห เมื่อกี้ร้องเสียงหลงเลย โอ้ย บอมโบดีโรคอกโคดีโร โอ้ ไม่ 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 มุมใช่ไหม ต้องหามุมแล้วก็ปล่อยร่างโคลน เฮ้ย โอ้ ฉันอยู่นี่ กูอยู่นี่ เฮ้ย นกอินทรี นี่หลบได้โคตรโหด โหดเหี้ยแม่งไม่เล็งกู ต้นไม้บัง ว้าย ว้าย เห็นกูนะ ผมพยายามมากที่สุดแล้ว ตากุ้งยิงปะ <coughs> เออว่ามันมีพวกเมดหงเมดคิดอะไรเกิดด้วยนี่หว่า เราก็ไม่ได้สนใจเลย เหี้ยแม่งแบบ ช่วงเกสกินอินวิซิเบิล ไอ้มาร์กอะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ย ป้อมเขาสร้างตรงไหนอะ อยากซูมได้ไกลๆเนาะ โอ้ นี่นี่นี่ บิลเดอร์แมนใช่ไหม นายสร้างที่ฮิวเลือดให้หน่อยได้ปะ โอ้โย อี เก็ต เก็ต โอเค โอเค
Give me your money.
จอห์นโดจริงเนี่ย <coughs> เนาเนา อีแบบนี้แหละ เฮ้ย ไอ้ ตกใจหมดไอ้ เฮ้ย ตรงนี้ อันนี้มันมุมอับเรา เขาน่าจะไม่มานะ ไม่มาหากูทำไม อ๋อ เมื่อกี้คือมันจะเดินมาหาเราเหรอ แล้วเนี่ย เดี๋ยวลองรูปแบบเลย จอห์นโดอยู่ไหนก่อน อันนี้ผมไม่เห็นจอห์นโด ผมเห็นเหมือนจะอยู่ตรงนู้นมั้ง เดี๋ยวลองปล่อยร่างโคนี้ไป ปุ๊บ
Cá mập giác ngộ, hãy từ bỏ tham sân si trước khi quá muộn. Sự kết hợp hoàn hảo giữa
เอ็งควรล่อให้เราดิวะเพื่อน <laughs> เอ็งควรแบบเดินล่อผีให้เราดิ เอ็งเดินมากลับมาหาเราทำไมนี่ วิ่งมาทำไม ไปเด้ เอ้ย โอ้ เลเวล 2 ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ ทุกคนนะ ขอบคุณมากๆเลยนะที่ไปเข้ามาดูกัน ก็หวังว่าจะมีคนดูนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูช่องผมเลย เฮ้ย อะไร อันนี้ใครเนี่ย โอ้ เพื่อนเอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ปีนี้เนี่ยก็จะลงคลิปบ่อยขึ้นนะ แล้วก็ปีนี้นี่มีเป้าหมายอยู่ที่ 100 Subscribe นะ ซึ่งก็ปีที่แล้วเนี่ยก็หวังไว้ที่ 100 ซับนะ แต่ว่าก็ไม่ถึงนะ เพราะว่าแบบก็เราก็ไม่ได้ลงคลิปเลย ก็หวังอะไรไม่ได้ ส่วนปีนี้เนี่ยผมจะเอามาถึง 100 ซับให้ได้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เล่นดีเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับ สวัสดีครับ บาย